ต้องระดมกำลังโดยใช้เวลาถึงสองวันเข้าไปตรวจค้นสัตว์ป่าภายในวัดหลวงตาบัวญาณสัมปันโนจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งอาจจะไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควรจากหลวงตาจันเจ้าอาวาสที่แสดงอาการฉุนเฉียวในวันแรกที่ขอเข้าตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่พบนกหายากหลายชนิดโดยเฉพาะนกเงือกซึ่งเจ้าอาวาสไม่ยอมให้นับว่ามีกี่ตัว รวมถึงยังพบสุนัขจิ้งจอกสองตัว ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องกลับไปตั้งหลักและนำหมายศาลเข้าตรวจค้นในวันที่สองแต่เจ้าอาวาสไม่อยู่และยังพบว่ากรงนกหลายตัวได้หายไปรวมถึงสุนัขจิ้งจอกด้วยโดยวันที่สองเจ้าหน้าที่สามารถยึดสัตว์ป่าคุ้มครองได้หลายตัวประกอบด้วยนกเงือกกาหังสีน้ำตาลสามตัว นกเงือกหัวงอกสามตัว นกเงือกกรามช้างห้าตัว นกเงือกหัวแรดห้าตัว นกเงือกแก๊กสิบสามตัว ไก่ฟ้าพญาลอหนึ่งตัว และไก่ฟ้าหลังเทาสองตัว และนำไปเก็บรักษาไว้ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาประทับช้าง จังหวัดราชบุรี เพื่อรอให้วัดนำเอกสารหลักฐานมาแสดง ซึ่งหากไม่สามารถนำมาแสดงได้ จะอายัดสัตว์ป่าเหล่านี้ไว้ พร้อมดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้อง รวมถึงจะต้องตรวจสอบสัตว์ป่าที่หายไปด้วย
เพื่อที่จะขอดูใบครอบครอง
ค่ะ
ครับครอบครองว่า ทางวัดมีหรือไม่
ค่ะ
นะครับ
แล้วแล้ว แล้ว แล้ววันที่หาย ที่เมื่อวานเราเข้าไป ใช่ไหมคะแล้วของมันหายไป
ครับผม
แล้วเราจะตามกันยังไงคะ?
คือตามยังไงเราก็ต้อง อ่าตั้งแต่ผู้จัดการก่อนนะครับผู้จัดการของของวัดนะครับที่เขารับผิดชอบอยู่ตรงนั้นคือต้องต้องเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่ก็
อืม
จะต้องสอบสวนว่าของไม่จะเป็นของกลางคือ ที่ นกที่เราเห็นในในวันแรกเนี่ยไปอยู่ตรงไหน
ค่ะ ค่ะ
อย่างไร
ส่วนอีกประเด็นที่เจ้าหน้าที่เตรียมเข้าตรวจสอบต่อไปคือเรื่องเสือ โดยเตรียมที่จะประสานกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ซึ่งเป็นหน่วยงานที่เป็นเจ้าของเสือซึ่งเป็นของกลาง ให้นำทะเบียนเสือมาตรวจสอบจำนวนเสือทั้งหมด รวมถึงดูความเป็นอยู่ของเสือด้วย เพื่อคลายข้อสงสัยของสังคม โดยคาดว่าอีกไม่นาน น่าจะเข้าตรวจสอบในเรื่องนี้
ครับต้องประสาน เจ้าหน้าที่ที่มีบัญชีที่คุมเสืออยู่นะครับคือเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานนะครับ ว่าเราจะเข้าไปใน นัดเช็ควันไหนอย่างไรเพราะว่าเสือทั้งหมดเนี่ยเป็นเป็นเป็น เป็นของกลางของกรมอุทยาน
ประมาณกี่ตัวคะ?
ประมาณเหรอครับประมาณน่าจะอยู่ประมาณร้อยตัวนะครับ
ประมาณ ร้อยตัวใช่ไหมคะประมาณร้อยตัวที่อยู่
ครับประมาณร้อยตัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราเราต้องดูบัญชีที่เขาคุมอยู่อีกทีนะครับ
ค่ะ
สำหรับที่มาของเสือสืบเนื่องจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้มีชาวบ้านนำลูกเสือโคร่งเพศเมียมาที่วัดและขอให้ช่วยชีวิต ซึ่งคาดว่าแม่ถูกฆ่าตาย ทางวัดจึงช่วยเหลือ แต่ด้วยความที่วัดเป็นพื้นที่ติดกับประเทศเมียนมา จึงมีนายพรานวนเวียนตามล่าอยู่เป็นประจำ และนำลูกเสือมาปล่อยวัด จนทำให้มีเสืออยู่ในพื้นที่โดยรอบวัดจำนวนมาก โดยคาดว่ามีประมาณ หนึ่งร้อย ตัวในปัจจุบัน และเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว เก็บเงินค่าเข้าถูกต้องนอกจากนี้วัดยังสามารถผสมพันธุ์สัตว์และแลกเปลี่ยนสัตว์ป่ากับสวนสัตว์อื่นได้ จึงจำเป็นต้องตรวจสอบว่าจำนวนเสือในวัดในปัจจุบันมีอยู่จำนวนเท่าใดกันแน่ ทีมข่าว Spring News รายงาน